ดีค่ะ Atdecor hatyai ครบเครื่องเรื่องตกแต่งภายใน คลิปนี้เราพามาชม ร้านอาหารในอนาคตกันนะคะ ซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการ ปลายปีนี้กันนะคะ เป็นร้านอาหารภายใต้สวนสวย ภายใต้ธรรมชาติที่เปิดโล่ง open ขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนบัวตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และเราโชคดี ที่วันนี้เจ้าของสวนให้เราเข้ามาชมบรรยากาศของสวน แล้วก็ให้มาเติมเต็ม เล็กๆน้อยๆเพื่อให้สวนแห่งนี้พร้อมที่จะเปิดต้อนรับลูกค้าอย่างเป็นทางการนะคะ หลักๆเนี่ย ร้านอาหารแห่งนี้นะคะขายอาหารแนวฟิวชั่นกึ่งสุขภาพนะซึ่งแยกออกเป็น 3 โซน โซนหลังคาคลุมนะคะ ตัวอาคารที่มีด้านหลังเป็นสีเขียวของหญ้าเทียม ส่วนนั้นน่ะเป็นส่วนทานอาหารภายใต้ห้องแอร์นะคะ ส่วนตรงนี้ตามมาเลยนะคะ ซุ้มสวยๆตรงนี้ก็คือมุมถ่ายรูปของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย นะคะ เข้ามาตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของทานอาหารที่เป็นแบบ open air นะคะ พอเราวางโต๊ะอาหารไปเนี่ย ก็จะได้บรรยากาศที่เราสามารถ open 360 องศาได้เลยนะคะ และก็มุมสวยๆที่ระยงระยางไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกสรรมาถ่ายรูปกิ๊บเก๋ได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ มุมนี้นะคะเป็น ร้านกาแฟเล็กๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อกาแฟแล้วไปดื่มที่ไหนก็ได้ไปทานที่ไหนก็ได้นะคะ ไปทานกับธรรมชาติสวยๆ ไปดูสิ่งสวยงาม ไปดูดอกไม้ใบหญ้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆท่านไหนที่อยากสูดโอโซน อยากมองเห็น บรรยากาศ 360 องศา แล้วก็เพื่อนๆที่รักต้นไม้ รักธรรมชาติ รักดอกไม้ สามารถมาชมมาดื่ม มาทานอาหารที่ บ้านสวนบัวได้ ซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณบ้านสวนบัวนะคะ โดยคุณไก่นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ